เราคิดว่าไม่มีเห็ดหรอกจ้ะ เพราะว่ามาทีไรก็ไม่เคยเห็นเห็ดสักทีนะ นะ ในในป่าเนี่ย เคยเห็นเห็ดสักที ถ้ามัน จอยไม่เคยหา นี่ไง มีอยู่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจอยให้ดู เห็ดแบบเนี้ย เขาเรียกเห็ดอะไร เพื่อนคิดว่าเป็นเห็ดอะไร สีสวยเนาะ ไม่รู้แต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่สีมันเดินมาครึ่งหนึ่งละ
อันนี้สวย
เดี๋ยวตอนขากลับจอยจะถ่ายย้อนกลับไปเนาะ จอยก็จะเอาวิดีโอเนี่ยทยอยลงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าจอยถ่ายเยอะนานๆมาทีจอยก็จะถ่าย นู่นน่ะ ความยาวจอยไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นสุด ความกว้างพูดโทษโทษทีพูดผิด ความกว้างกว้างนู่นยาวไปตรงนู้นเห็นไหมที่ว่าหญ้าเขียวๆนั่นน่ะจ้ะ นะ แต่ความยาวจอยไม่รู้ จอยไม่รู้จอยไม่เคยถามย่าไม่เคยถามปู่จ้ะ แต่รู้แต่ว่ามันยาวอะจ้ะ อันนี้คือใกล้จะสุดละ เสียงนก เสียงนก เสียงไก่ป่าเยอะแยะจ้ะ ธรรมชาติลูกตอนเด็กๆลูกหลานเขาก็จะมาเล่นที่นี่แหละวิ่ง เล่นกันอ่ะเนาะพูดถึงอ่ะ วิ่งเล่นวิ่งอะไรกัน จะเดินดูเห็ดหูหนูไม่มีหรอก ไม่มีเห็ดหูหนูหูหนูแถวนี้ไม่มีจ้ะ ไม่มีเห็ด อันนั้นก็ สิ้นสุดตรงนั้นน่ะ ก็ของของของสแตนจ้ะ สแตนเขาก็จะบ้านหลังใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยปลูกปลูกป่าเท่าไหร่สแตนเขาไม่ค่อยปลูกป่าเนาะเขาจะ ตัดแล้วไปทำสนามเขาเลย บ้านเขาชื่อสแตนนะ อืม มีพ่อปู่นี่แหละเขาอนุรักษ์ของแกนะ เนี่ยเนี่ย อันนี้รั้วของสแตน เนี่ยของสแตน อันนู้นบ้านแก บ้านของสแตน นะ อันนี้รั้วเขต เขตรั้วก็จะเป็นปูนเฮ้ยเป็นปูน <laughs> เป็นปูน เป็นไอ้นี่ เป็นรั้วหนามจ้ะโทษทีนี้เนาะ
รั้วหนามแบบ
นั่นแหละ จอยก็พูดผิดพูดถูก ไปทั่ว ไม่มีเห็ดหรอกเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องถามจอยหรอกเด้อว่ามีเห็ดไหมไม่มีไม่มีจ้ะ ไม่มีเห็ดหรอก ป่าของปู่ไม่มีเห็ด ไม่มีให้จอยเก็บหรอก อันที่กองกองอ่ะ เห็นไหมไม้ที่กองกองอ่ะ เอาไว้ก่อไฟ ผิงจ้ะ แกก็จะตัดกองกองอย่างนั้น ยาวไปอีก แต่ตัวเดินไม่สุดหรอก เพราะมันมันมัน เป็นโคลน มันเป็นขี้โคลน เธอจะดูตรงนี้ต้นไม้ที่ว่าเขาตัดแล้วมันมีเห็ด หูหนูไหม <coughs> โทษที ไอไม่หาย ไม่มีจ้ะ ไม่มีเห็ดหูหนู <coughs> ไม่มีหรอก มันไม่ขึ้น นู่น ก็จะไปต่ออีก นะจะไปต่ออีก ถึงจะสุดแต่จอยไม่ไปละ มันไอ้นี่ มันแฉะจอยไม่ไปแล้วจ้ะมันแฉะเนาะจอยก็จะเดินกลับคืน จอยจะถ่ายตอนขากลับไปให้ดูเพราะว่าเมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง คุยแพร่มาตั้งนานลืมเปิดจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาเดินกลับเนาะอันนี้เห็นไหม ขี้เถ้าจ้ะ จอยกับแม่ย่าเอาขี้เถ้าที่ว่าก่อไฟผิงอะเสร็จก็เอามาโรย เอามาโรยตรงที่ว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ ตรงที่ เป็นหลุมเป็นบ่อเดินลำบากอย่างเงี้ยน่ะ ก็ต้องเอามาโรยเนาะ เดินไป ลูกๆจอยเข้ามาเล่นจ้ะลูกๆและหลานลูกหลานชายสามหลานสาว ตอนนี้สี่คนก็เป็นเจ็ดเนาะ หลานสี่สาวสี่หลานชายสามเจ็ด มีหลานเจ็ดคน เขาก็จะพากันมาเล่นในป่าเนี่ยแหละจ้ะทาง ในป่าเป็นป่าเป็นเขา เป็นป่าไม้อีกไกลก็จะถึงบ้านย่า นี่จ้ะ เห็นกันทันไหม จอย นี่นี่อยู่ เก่งกับการหมุนกล้องอยู่ หมุนจะเวียนหัวจะว่าแต่คนอื่นเขาดูเลยจอยดูจอยยังเวียนหัวกับตัวจอยเองเลย คลิปแรกตอนนั้นสมัยก่อนถ่ายโหเอาซะเวียนหัวเนาะ หมุนกล้องเฮะ จอยหมุนกล้องแบบอย่างเร็วเลย จอยก็เวียนหัวของจอยคือกันนั่นแหละ จ้ะ อย่าคาดหวังก็เห็ดในป่านี้จะไม่มีหรอก คาดหวังอะไรมันมากมาย มี เดินมาเป็น สิบหกปีมาเนี่ยเดินป่าเนี่ย ไม่เคยมีเห็ดจ้ะ ไม่เคยเห็น เห็ดกินได้ สักที แกก็ทำกองของแกไปเงี้ยนะตัดเป็นท่อนๆไว้งั้น เอาไว้ทำสำหรับทำ ทำไอ้ฟืน ก่อไฟให้มันอุ่นเนาะ อืม ไป มีหรอก เห็ดเห็ดอะ มีอะไรสักอย่าง เดินมาก็เหนื่อยละ <laughs> ผล เดินมาเหนื่อยแล้ว ไม่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นอีกรอบ เออไม่อยากมาก่อนให้เพื่อนๆเวียนหัว ใช่ไหม ใกล้ละก็จะถึงบ้านละอีกไม่นาน พ่อปู่แกดูแลแกดูแลดีพ่อปู่ตอนนี้แกเสียไงใครจะถามถึงพ่อปู่เด้อแกเสียจะหลายคลิปอยู่ที่จอยบอกว่าแกเสีย แกเสียตั้งแต่เดือนสิงหามาแล้วจ้ะ นู่นบ้านเพื่อนบ้านบ้านนิก เขามีรถแท็กตรงรถแทรกเตอร์รถทงรถไถจ้ะ มีรถของเขาอยู่ เนาะแทนที่มันจะมีเห็ดหูหนูเนาะ ไม่เลย ไม่เคยอยากให้จอยได้กินอะไรเลย มีแต่เห็ด เห็ดเบื่อเมื่อกี้ เออ นั่นแหละ เห็นสิ่งที่เห็นนั่นแหละเห็ดแค่นั้นแหละ ใกล้ละ ใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้จะถึงละ นั่นแหละเนี่ยเห็ดที่เดินผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนี่นี่ นี่เห็นไหมนี่ เห็ดไอเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ไม่แค่นี้แหละเห็ด ให้คาดหวังเก็บเห็ดสวยๆ ถ่ายลงคลิปกับเขาไม่มีหรอก ฝัน ฝันสลาย ฝันสลายในการเก็บเห็ด มันอุดมสมบูรณ์อยู่ป่าแต่มันไม่มีเห็ด รถรถพ่อปู่รถไว้ขน รถที่แกเอาไว้ขน ขนไม้เนาะ อืม ไม่มีหรอก มันไม่มีอะไรขึ้นค่ะ ต้นไม้แกปลูกแกเพาะปลูกไว้ แกเพาะเอาปลูกไว้ไว้ปลูกนะ มันมีแต่เห็ดอะไรไม่รู้นี่นี่ ดูซะนี่อยากเห็นใช่ไหมเห็ดนี่นี่ เห็ดนี่ อืมแล้วก็เห็ดอะไรเนี่ยดำๆนี่ <laughs> เห็ดหูหนูไม่มีหรอก นี่ เห็ดอะไรนี่ นี่ ไม่รู้เห็ดอะไร เห็นไหมขึ้นเพียบอยู่ แต่แต่เห็ดที่จอยจะกินอ่ะมันไม่มี เห็ดที่จอยจะกินเห็ดที่จอยจะเก็บมันไม่มีจ้ะเพื่อนๆไม่มีก็ปล่อยมันไม่เดินละ เหนื่อยหอบ อืม เดินตั้งแต่ไปส่งสามีมาเนี่ย มา เดินจอยเดินเหนื่อยจอยเดินหอบ จอยจอยหอบละตัวนี้หอบ เดิน เดินตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่แปดโมงเช้ามาเนี่ย <coughs> หอบเลย เลยไปหาทำกาแฟกินชาร์จแบตหน่อย เนี่ยจ้ะบ้านย่า ช่วงเด็ก ช่วงเด็กช่วงหลานเล็กๆอ่ะ ก็จะมากุปุกางเต็นท์กันอยู่หลายครอบครัวอยู่ ญาติพี่น้องทางฝั่งสามีย่าด้วย ฝั่งพ่อปู่ลูกหลานเยอะไง เป็นครอบครัวใหญ่จ้ะ เนาะ อันนี้ก็โกดังไว้เก็บอุปกรณ์ เก็บฟืนเก็บอุปกรณ์ทำสวนของของพ่อปู่แม่ย่าจ้ะ นั่นเห็นไหมโทษที กล้องจะหล่น จ้ะ อันนี้ก็รถพ่อปู่รถสมัยโบราณแกนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าแกเอาผ้ามาคลุมไว้ อืมอันนี้ก็รถหลานชาย รถสามี โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน